สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักวันนี้เราก็จะอ่อมหอยกันนะคะ แกงอ่อมหอยขมนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะเทน้ำใส่ก่อนนะคะ วันนี้เร่งรีบค่ะเพื่อนๆ ก็เลยไม่ได้อธิบายอะไรเยอะแยะนะคะ เราก็จะใส่ปลาร้าก่อนนะคะเพื่อนๆ ตักปลาร้าใส่ก่อนค่ะ ปลาร้า3ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็นำหอยลงนะคะ หอยก็ โลหนึ่งค่ะเพื่อนๆนำหอยลงค่ะ วันนี้เราจะไม่โขลก เครื่องแกงนะคะเราจะใส่ไปเลยค่ะ ใส่พริกไป2 เม็ดนะคะพริกไม่เผ็ดมากนะคะเพื่อนๆถ้าใครทำเผ็ดไม่ได้นี่อุ่มไม่ได้เลยนะพริกไม่เผ็ดจริงๆค่ะ เราก็จะใส่ข้าวเบื่อลงไปนะ1 3ช้อนก็พอนะคะเพื่อนๆข้าวเบื่อ
แม่เอาหอยมาบ่แม่
แล้วเราก็ใส่เกลือเข้าไปนิดหนึ่งนะคะเกลือครึ่งช้อน ครึ่งช้อนยังไม่ถึงครึ่งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าปลาร้าเรามันเค็มนะคะเพื่อนๆปลาร้าเราทำเองก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ เราก็ใส่ ทีนี้ก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ โอ้ ช้อนหล่นแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คนให้แตกนะคะข้าวเบื่อให้แตกนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ ทำไม่ยากหรอกค่ะง่ายๆ ให้เดือดอีกสักพักก็ใส่ผักลงนะคะ พอเราสุกแล้วนะคะ หอยสุกแล้ว ทุกอย่างสุกแล้ว แล้วก็ค่อยๆใส่ของลงไปนะคะ ผักเราก็จะเป็นผักรวมมีบวบหอมนะคะเพื่อนๆ ต้นหอมผักชีเนาะ ที่ต้องใส่เข้าไปก็อันที่น่าจะอร่อยที่สุดก็คือ ผักกาดจากสวนเรางามมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะผักกาด ใส่ผักกาดเขียวนะคะ แต่การบลืมบลำเลย ปลูกเองไม่ได้นี่ปลอดสารพิษค่ะ นี่เราก็ใส่ลงไปนะคะ ผักเยอะมาก เพราะว่าผักที่สวนเราเนาะไม่ได้ซื้อ แล้วก็ เอามาทำอาหารก็เน้นผัก เพราะว่าผักมันเยอะจริงๆช่วงนี้ ทำไม่ยากหรอกค่ะ ง่ายๆสบายกระเป๋าต่างหากแล้วเราก็คนนะคะ ผักเยอะก็หอยอีกค่ะเพื่อนๆ แต่ก็อร่อย แค่นี้เราก็ได้แกงอ่อมหอย แกงหอยอ่อมหอยขม แกงลาว แกงอีสานเนาะเพื่อนๆ อร่อยนะคะ ลองทำนะคะ ไม่ยากค่ะ อร่อยมากมาย เราก็คนนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ ตรงไหนมันผักยังไม่ได้ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ อร่อยค่ะ ทีนี้เราก็ชิมดูนะคะ ได้หรือยังไม่พอก็เติมได้นะคะ เค็มและแก้ไขลำบากค่ะ พอดีค่ะ ปลาร้า3 น้ำปลา2 เกลือครึ่งช้อนชา ครึ่งช้อน ชาเลยครึ่งไปอีกนิดหนึ่งนะคะ เกลือนี่จะเค็ม เกลือสีชมพูค่ะ เราก็ใส่นางเอกลงไปนะคะ อร่อยมากมายก่ายกองลองทำนะคะ แกงอ่อมหอย แกงหอยขมนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ